แม้ทรัพย์ จะทำให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ แต่ทรัพย์ก็ไม่ใช่สิ่ง ที่จะทำให้คนเราน่ะ มีความสุขเพิ่มขึ้นในทุกด้าน และถึงแม้ทรัพย์จะซื้อหลายสิ่งได้ แต่ไม่สามารถซื้อทุกสิ่งได้ จึงไม่อาจเอาทรัพย์ ไปแลกกับความตายได้ การไปสวรรค์ก็ไม่อาจใช้เงินซื้อได้เป็นต้น แต่ทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่นั้น สามารถแปรเปลี่ยนเป็นบุญ ซึ่งจะเป็นต้นทางสู่ความสุขที่แท้จริง โดยการนำออกให้ทาน ฉะนั้น เราจะไม่ควรทุ่มเททำทุกอย่าง เพื่อการให้ได้มาซึ่งทรัพย์ แต่จงทำทุกอย่างที่เป็นความดี เพิ่มพูนบุญบารมีให้กับตัวเอง ชำระกาย วาจาให้สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยการรักษาศีล และฝึกฝนใจให้บริสุทธิ์ ด้วยการหมั่นเจริญสมาธิภาวนาเป็นประจำ แล้วเราจะมีความสุข เพราะเป็นผู้ร่ำรวย ทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ ไปทุกภพทุกชาติกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย ธรรมบทว่า อวิรุทธัง วิรุทเทสุ อัตทันเดสุนิพพุตัง สาธาเนสุอนาธานัง ตัมมหังพรมิพรหมนัง ตถาคต เรียกบุคคลผู้ไม่มุ่งร้าย ในบุคคลผู้มุ่งร้าย ผู้สงบ ในหมู่คนผู้ชอบหาเรื่อง ผู้ไม่ถือมั่นในบุคคลผู้ถือมั่น ว่าเป็นพราหมณ์ โดยทั่วไป คำว่าพราหมณ์ที่เราเข้าใจกันนั้น เป็นชื่อของหนึ่งในวรรณสี่ คือกษัตริย์ พราหมณ์แพทย์สูตร ในสังคมพราหมณ์ จะมีความเชื่อว่า พราหมณ์เท่านั้นเป็นวรรณะ ที่สะอาดบริสุทธิ์หมดจด วรรณะที่เหลือไม่บริสุทธิ์เหมือนพวกตน เพราะพราหมณ์เป็นบุตรเกิดจากอุระ เกิดจากปากของพระพรหม พรหมเนรมิตขึ้น เป็นทายาทของพรหม แต่เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมาในโลก ทรงปฏิเสธแนวความเชื่อของพวกพราหมณ์ โดยได้ตรัสไว้ในอคัญญสูตรว่า แม้พราหมณ์ทั้งหลาย ก็มีกำเนิด ไม่แตกต่างกับคนทั่วไป คือนางพราหมณีของพวกพราหมณ์ ก็ยังมีฤดู มีครรภ์ มีการคลอดบุตร ให้ลูกดื่มนม พราหมณ์ทั้งหมดล้วนเกิดจากท้องนางพราหมณีทั้งนั้น การที่พวกพราหมณ์บอกชาวโลกว่า พวกตนเป็นวรรณะประเสริฐที่สุด เป็นทายาทของพรหม นับว่าเป็นการกล่าวตู่พระพรหม และพูดมุสาด้วย ฉะนั้นผู้ที่จะเป็นพราหมณ์ที่แท้จริง พระองค์ไม่ได้ตรัสว่า ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติ วงศ์ตระกูลหรือวัยวุฒิ แต่ขึ้นอยู่กับคุณธรรมภายในตัว ถ้าสามารถฝึกตัวจนสามารถ ปราบกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ เป็นพระอรหันต์ ถึงจะเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดขวบ ก็ได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ ผู้เป็นใหญ่ในร่างเด็ก ดังเรื่องที่หลวงพ่อจะเล่าให้ฟัง ดังต่อไปนี้นะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล ครอบครัวนางพรหมณี ได้จัดเตรียมอุเทศภัตไว้ถวายพราหมณ์ คำว่าพราหมณ์ตามความหมายของนางพราหมณี ได้รวมไปถึงพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนาด้วย ส่วนคำว่าอุเทศภัตนั้น หมายถึง ทานที่ก็ถวายสงฆ์ แต่ไม่พอแจกกัน จึงต้องถวายตามลำดับ ตั้งแต่พระสังฆเถระ ไล่เรื่อยลงมาจนถึงพระนวกะ หรือการที่เจ้าภาพ นิมนต์พระสงฆ์ ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน ในวาระขึ้นบ้านใหม่ หรือปรารภเหตุวันคล้ายวันเกิดบ้าง ตามกำลังทรัพย์ที่มีอยู่บ้าง ตามกำลังพื้นที่ ที่รองรับคณะสงฆ์บ้าง ส่วนตัวพราหมณ์ผู้เป็นสามี นางพรามณีได้ให้ไปวัดพระเชตวัน เพื่อรับคณะสงฆ์ แต่บังเอิญว่า พระภิกษุผู้ทำหน้าที่จัดสรรพระ ให้ไปเป็นเนื้อนาบุญกับญาติโยม ได้นิมนต์สามเณรอรหันต์ อายุเจ็ดขวบสี่รูป คือสามเณรสังกิจจะ สามเณรมันดิต สามเณรโสปากะและสามเณรเรวตะ ให้ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของพราหมณ์ พอนางพรามณีเห็นคณะสามเณรมาถึง ก็ไม่พอใจ ได้ตำหนิสามีว่า ท่านไปวัดพาสามเณร อายุปูหลานมาทำไม เขาจะได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ได้อย่างไรกันเล่า จากนั้นก็ได้ปูอาสนะแบบลวกๆให้สามเณรทั้งสี่รูปนั่ง แล้วสั่งให้พราหมณ์ท่านช่วยไปวัดอีกรอบ ให้เหลือเฉพาะพราหมณ์แก่เท่านั้นมาบ้านของเรา พราหมณ์จึงกลับไปวัดอีกครั้ง แต่คราวนี้ได้พบพระสารีบุตร จึงนิมนต์ว่า นิมนต์พระคุณท่าน ได้เมตตาไปโปรดโยมที่บ้านด้วยเถิด พระเถระจึงถือบาตรไปบ้านพระรามตามคำนิมนต์ เห็นสามเณรจึงถามว่า สามเณรเหล่านี้ได้ฉันภัตตาหารแล้วหรือโยม พระทราบว่า สามเณรยังไม่ได้ฉันเลย จึงขอบาตรคืน จากนั้นพระเถระก็หันหลัง เดินออกจากบ้านพราหมณ์ไปบิณฑบาตที่อื่น นางพรามณี จึงให้สามีกลับไปวัด นิมนต์พระมาใหม่ พราหมณ์ก็นิมนต์พระมหาโมคคัลลานเถระ เมื่อพระเถระมาเห็นสามเณร และได้ทราบว่าสามเณรทั้งหมด ยังไม่ได้ฉันอะไรเลย ก็ขอบาตรกลับคืน แล้วไปบิณฑบาตที่อื่นเช่นกัน เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ถึงสองครั้ง นางพรามณีก็ยังไม่ได้คิด แถมยังพูดคุยกับพราหมณ์ผู้เป็นสามีอีกว่า พราหมณ์ทั้งสองที่ท่านนิมนต์มา คงจะไม่อยากฉันที่บ้านของเรา ไม่เป็นไร คราวนี้ท่านไปเชิญพราหมณ์จากโรงสวดมากันแล้วกัน เมื่อสามเณรทั้งสี่รูปไม่ได้ฉันอะไร ตั้งแต่เช้าจนใกล้จะถึงเพล ก็ทำให้อาสนะของท้าวสักกะเกิดอาการร้อน ท้าวเธอทรงใคร่ครวญดูแล้วทรงทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด จึงแปลงเป็นพราหมณ์แก่ นั่งอยู่ในโรงสวด พอพราหมณ์มาเห็นแล้วก็คิดว่า คราวนี้ภรรยาเราต้องพอใจแน่นอน จึงเชื้อเชิญให้ไปเป็นเนื้อนาบุญที่บ้านทันที ส่วนนางพรามณี พอเห็นพราหมณ์เฒ่ามาเป็นเนื้อนาบุญเท่านั้น ก็ชอบอกชอบใจ รีบปูอาสนะ ซ้อนเพิ่มขึ้นเป็นสองชั้น แล้วเชื้อเชิญให้นั่งด้วยความปิติยินดี แต่ท้าวสักกะไม่ได้ทำตามคำของนางพรามณี ได้มุ่งตรงเข้าไปกราบสามเณรทั้งสี่รูป จากนั้นก็ได้ประทับนั่งต่อจากสามเณรรูปสุดท้าย นางพรามณีเห็นเช่นนั้น จึงดุสามีว่า ท่านพาพราหมณ์บ้า ที่เที่ยวกราบสามเณรอายุปูนหลานมาทำไม จะไม่ต้องการพราหมณ์นี้อีกแล้ว ท่านนำพราหมณ์เฒ่านี้กลับไปเถิด พราหมณ์แปลงครั้นถูกเชิญให้ลุกขึ้น ท่านก็ไม่ยอมลุก จนถูกสามีภรรยาช่วยกันฉุดกระชากแขนบ้าง คอบ้าง พาออกไปจนถึงนอกประตู แต่ว่าเมื่อพราหมณ์และพราหมณีเหลียวกลับไปดูในบ้าน เห็นพราหมณ์แปลงกลับไปนั่งที่เดิม กวักมือเรียก ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ จึงร้องอุทานด้วยความตกใจ ท้าวสักกะจึงเปิดเผยความจริงให้ทราบ แล้วตรัสว่า เราน่ะเป็นท้าวสักกะ ยังต้องกราบไหว้สามเณร สามเณรเหล่านี้เป็นผู้มีอานุภาพมาก ท่านทั้งสองจึงถวายภัตตาหาร แด่สามเณรทั้งหมดเถิด ครั้นเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ สองสามีภรรยา จึงถวายอาหารแด่สามเณรทันที เมื่อคณะสามเณรฉันอาหารเสร็จ ก็แสดงปาฏิหาริย์ ให้พราหมณ์สองสามีภรรยาได้เห็น โดยรูปหนึ่ง เหาะทะลุออกไปทางช่อฟ้า รูปหนึ่ง เหาะทะลุหลังคา รูปหนึ่งเหาะทะลุฝาบ้าน อีกรูปหนึ่งดำลงดิน ส่วนท้าวสักกะเสด็จออกทางประตู พราหมณ์สองสามีภรรยาเห็นเช่นนั้นแล้ว ก็มีความเลื่อมใส พร้อมกับอัศจรรย์ใจ ที่ได้เห็นอานุภาพของสามเณรทั้งหมด พอคณะสามเณรกลับไปถึงวัด จึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ให้ภิกษุสงฆ์ฟัง ครั้นถูกถามว่า พวกเธอไม่โกรธเขาหรือ จึงตอบว่า พวกผมไม่มีความโกรธต่อพราหมณ์สองสามีภรรยาเลย ภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนฟังแล้ว จึงไปกราบทูลพระบรมศาสดาว่า พระพุทธเจ้าข้า สมณเณรสี่รูป ได้กล่าวอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน พระบรมศาสดาตรัสรับรองว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาพระขีณาสพทั้งหลาย เป็นผู้ไม่มุ่งร้าย ในบุคคลผู้มุ่งร้าย สมณเณรเหล่านี้เป็นพราหมณ์ผู้หมดกิเลสแล้ว จึงเป็นผู้ไม่โกรธเป็นธรรมดา เรื่องที่หลวงพ่อได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้ฟังนี้ บ่งบอกให้เรารู้ว่า อย่าตัดสินคนจากการดูเพียงภายนอก การดูอย่างนั้น ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่า คนคนนั้นจะเป็นคนดี มีคุณธรรมสูง ยิ่งถ้าจะดูด้วยสายตาภายนอก ว่าใครเป็นพระอรหันต์ก็ยิ่งทำได้ยาก ถ้าใครตั้งใจฝึกฝน อบรมตนเอง จนมีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ กระทั่งได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หรือผู้ใหญ่ก็ตาม ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่โดยธรรม เพราะมีคุณธรรมและคุณวิเศษ ภายในที่สมบูรณ์ ดังนั้นให้ลูกๆตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง และก็หมั่นสั่งสมบุญให้ได้ทุกวัน โดยเฉพาะ สิ่งที่ต้อง รีบปฏิบัติให้เข้าถึง คือพระธรรมกายภายในตัว ซึ่งจะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ให้กับตัวเราเองและคนทั้งโลกกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุข ทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์